ตัวอย่างตอนใหม่ ว่านซ้อเฉาฮวง ราชินีภาพยนตร์ที่ล่มสลาย ราชินีภาพยนตร์ยอดนิยมซูลูเซีย เพิ่งจะเปิดบ้านกับนักธุรกิจที่แต่งงานแล้ว เป็นผู้มั่งคั่ง วิดีโออนาจารเผยแพร่ทางออนไลน์ สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชน ตอนนี้เรามาดูรายงานจาก นักข่าวของเรากันดีกว่า คุณสู่ ขณะนี้ คุณกำลังถูกชาวเน็ตดุว่า เป็นเมียน้อย คุณจะพิจารณาลาออกจากวงการหรือไม่ คุณซูคิดอย่างไรกับ การเปิดบ้านกับนักธุรกิจที่แต่งงานแล้วและร่ำรวย ขออภัยไม่สะดวก ตอบตอนนี้โปรดให้พื้นที่ฉันหน่อย ไอ้เจ้าเล่ห์ออกไป จากวงการบันเทิงซะ ขยะ สารเลวซูลูเซียไป ไร้ยางอาย ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ